สวัสดีค่ะ วุ้นแฟนซี ดอทคอม นะคะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นเค้กคิตตี้ขนาด สอง ปอนด์กันนะคะ เราก็จะมีพิมพ์อลูมิเนียมคิตตี้แบบนี้นะคะ แต่ว่าเราจะใช้ สอง ปอนด์เราจะไม่ทำหมดนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันก็เกือบจะได้ หนึ่ง ปอนด์แล้วนะคะ เราจะเอาแค่ใบหน้านะคะ แล้วก็เราจะล้อมรอบด้วยดอกกุหลาบนะคะ เราก็จะมีพิมพ์ดอกกุหลาบฟองดองแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะรายละเอียดเยอะหน่อย กลีบก็จะเห็นชัดนะคะ และมีแบบนี้ค่ะ เป็นพิมพ์ดอกกุหลาบเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่ช่องนะคะ จะเป็นแต่ละช่องนี่ขนาดจะไม่เท่ากันค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะจัดเรียงให้สวยงามได้ยังไงนะคะ แล้วก็จะมีพิมพ์ภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะใส่ชื่อว่าน้องชะเอมนะคะ แล้วก็พิมพ์ปอนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้วุ้นกะทิทำนะคะ จะเป็นวุ้นเค้กกะทินะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีนะคะ ผงวุ้นค่ะ กะทินะคะ จะเป็นกะทิสดค่ะ น้ำตาลทราย เกลือป่นค่ะ เกลือป่นนี่เราจะใส่ไม่มากนะคะ ใส่นิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แล้วก็จะใส่กะทิก่อนนะคะ กะทิสดนี่ ห้าร้อยมิลนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าอีก ห้าร้อยมิลค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ผงวุ้นนะคะ ผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ กะทิกับผงวุ้นนะคะ เข้ากัน แล้วเราก็จะพักไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟค่ะ นี่นะคะ พอกะทิของเราเริ่มเดือดแล้ว เราก็จะหรี่ไฟลงนะคะ เติมเกลือค่ะ เกลือครึ่งช้อนแบบนี้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วเราก็เคี่ยวไปจนกว่าเกลือกับน้ำตาลทรายเนี่ยจะละลายหมดนะคะ พอละลายหมดเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มทำวุ้นเค้กเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเริ่มหยอดตรงฐานก่อนนะคะ แล้วก็เทวุ้นกะทิลงไป เราก็จะใช้ด้านพื้นฐานเป็นสีขาวนะคะ เราก็จะมาทำส่วนกุหลาบนะคะ กุหลาบนี่เราก็จะหยดวุ้นกะทิสีขาวลงไปแบบนี้ ให้มันทั่วทุกกลีบอะนะคะ ต่อไปเราจะทำตัวหนังสือนะคะ แล้วก็โบคิตตี้ดอกกุหลาบค่ะ เราจะทำสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาสีชมพูผสมกับวุ้นกะทินะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักให้ดอกกุหลาบกับตัวหนังสือเซตตัวเราก็จะนำเข้าตู้เย็นนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำหน้าคิตตี้กันนะคะ หน้าคิตตี้เราก็จะใช้วุ้นกะทิสีขาวนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้นะคะ ให้เซตตัวด้านนอกแล้วเราก็จะนำเข้าตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะฐานชั้นแรกของเราเซตตัวแล้วเราก็จะมาเริ่มใส่สีกันนะคะ ชั้นนี้เราจะใส่สีชมพูนะคะ เราก็จะใส่วุ้นกะทิสีชมพูค่ะ เราก็ตักวุ้นกะทิของเรามาหยดสีชมพูลงไป แล้วก็พักไว้ให้เซตตัวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำชั้นต่อไปค่ะ นี่นะคะ ชั้นที่สองเราเซตตัวแล้ว เราก็จะมาทำชั้นที่สามนะคะ เราก็จะใส่วุ้นกะทิสีขาว นี่ค่ะ ดอกกุหลาบสีชมพูของเรานำออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำสีต่อไปกันนะคะ ไปนะคะ ชั้นนี้เราจะใส่สีฟ้านะคะ แล้วก็จะทำดอกกุหลาบสีฟ้าไปพร้อมเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ใช้วุ้นกะทิค่ะ หยอดตรงกลีบดอกก่อน แล้วเราก็นำสีฟ้านะคะ มาผสมลงในวุ้นกะทิของเราค่ะ แล้วก็เริ่มหยอดดอกกุหลาบเลย แล้วก็พักให้ดอกกุหลาบเนี่ยเซตตัวด้านนอกนำนำเข้าตู้เย็นนะคะ พอตัวนี้เซตตัวด้านฐานเราก็จะได้มาทำสีชั้นต่อไปค่ะ ชั้นนี้เซตตัวนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่วุ้นกะทิสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้เซตตัวเราก็จะมาทำชั้นต่อไปค่ะ นี่ค่ะวุ้นดอกกุหลาบสีฟ้า เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยค่ะ ส่วนชั้นนี้เราจะทำสีม่วงนะคะ เราจะใส่ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะทำดอกกุหลาบสีม่วงด้วยเลย แล้วก็จะเอาสีม่วงนะคะ ผสมวุ้นกะทิ ค่อยหยอดดอกกุหลาบก่อน เสร็จแล้วก็มาใส่ฐานเลยค่ะ ฐานที่เราใส่ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ให้เสร็จตัวด้านนอกนำเข้าตู้เย็นกันค่ะ นี่ค่ะ ดอกกุหลาบสีม่วงของเราได้แล้ว เรามาแกะกันเลย ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำกุหลาบสีเหลืองกันนะคะ แล้วก็เอาวุ้นกะทิสีขาวมา นี่ค่ะ เราใช้สีเหลืองมะนาวนะคะ แล้วก็พักไว้ด้านนอกให้เซ็ตตัวเหมือนเดิม นำเข้าตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูกันค่ะ นี่ค่ะ ดอกกุหลาบสีเหลือง ต่อไปเราจะมาเริ่มประกอบเค้กกันเลยนะคะ หาถาดมาใส่ ไม้จิ้มฟันค่ะ แล้วก็คว่ำตัวนี้ลงก่อน คว่ำถาดนะคะ เอามือรองด้านในนะคะ แล้วไม้จิ้มฟันแหย่ เข้าไปตรงด้านข้างนะคะ นี่ เราก็จะได้ฐานเค้กแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำตัวคิตตี้มาวางนะคะ ตัวคิตตี้ เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ แหย่เข้าไปเหมือนกัน นี่ก็จะได้หน้าคิตตี้มาละ เดี๋ยวเราจะมาเติมตากับหนวดคิตตี้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำตากับหนวดคิตตี้นะคะ เราก็จะใช้สีน้ำตาลแก่นะคะ นี่เราก็ได้ตากับหนวดแล้วนะคะ ตรงเลอะๆนี่เดี๋ยวเราก็เช็ดออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเอาเศษตรงข้างหนวดนี้ออกนะคะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ค่อยๆกดเบาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาออก เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวหนังสือกันก่อนนะคะ ค่ะ น้องชะเอมนะคะ นอนหนู ใช้ไม้จิ้มฟันช่วยก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวมันฉีกเนาะ ถ้าเราไม่ใช้ไม้จิ้มฟันช่วย นี่สำหรับตัวหนังสือก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งดอกกุหลาบกันค่ะ ต่อไปเราจะมาเริ่มเรียงดอกกุหลาบกันนะคะ เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันช่วยด้วยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเราอยากให้แบบมันยึดแน่นเราก็ใช้วุ้นน้ำใสนะคะ หยอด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 แต้มแต้มแต้มด้านล่างนะคะ แล้วก็ติด มันก็จะเหมือนกาวติดวุ้นเค้กของเราเลยค่ะ